วันนี้ค่ะได้มีโอกาสได้เจอกับดรมิวนะคะเศรษฐีอพาร์ตเมนต์ TikToker ชื่อดังนักลงทุนที่ใครหลาย ๆ คนรู้จักเธอค่ะใน TikTok ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีแนวคิดเรื่องการลงทุนที่น่าเอาเป็นแบบอย่างเป็นอย่างยิ่ง วันนี้เรียนเชิญบอกรายการอายุน้อยร้อยล้าน และได้ไปบุกหอแคคตัส หอใหม่สำหรับเด็กๆหอนะคะที่คลอง 6 ซึ่งต้องบอกว่าหอของดรมิวเนี่ยเราได้ไปบุกมาแล้ว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นขวัญใจเด็กหอ เพราะว่าห้องของเขาเนี่ยเป็นห้องขนาดใหญ่ มีฟังก์ชัน และตึกมี facility อื่นๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่งอย่างหอใหม่นี้นะคะมีชื่อว่าหอแคคตัสค่ะ หอแคคตัสเนี่ยด้านในเนี่ยมี facility อื่นๆ แบบเยอะแยะเลยทีเดียว มีทั้งฟิตเนส มีทั้งห้องอ่านหนังสือ มีทั้ง standee ที่ให้เราสามารถที่จะนั่งอ่านหนังสือกันได้ และห้องนอนคือต้องบอกว่าเขา built-in แบบจุกๆ กว้างขวางมาก ๆ ใครที่อยู่หอในละแวกที่มีดรมิวเนี่ย ราคาเพียง 3,990 บาท อยู่ 2 คนหารกันเนี่ย คือไม่เกินแค่ 2,000 เลย แล้วก็จะบอกว่าท่านเป็นคนอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เป็นตัวอย่างในเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เด็กหอได้ดีมาก ๆ เตรียมรับชมได้เลยค่ะ ในรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ สิ้นเดือนนี้ ถอดบทเรียนความสำเร็จค่ะของดรมิวเศรษฐีอพาร์ตเมนต์นะคะ จากอดีตเด็กสลัมคลองเตย วันนี้มีทุกอย่างได้จนถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย คือต้องบอกเลยว่าท่านเป็นคนที่ลงทุนกับทุกอย่างค่ะ ลงทุนตั้งแต่เรื่องของการศึกษาจนทุกวันนี้ยังคงลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ จนปัจจุบันนะคะ มีมูลค่ากว่า 1,800 ล้าน ผู้หญิงตัวอย่างที่ต้องบอกเลยว่าหลงรักเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ